หอแก้ว มุกดาหาร
จะเห็น
หน้าตายังหนุ่ม
อะไร ฝั่งโน้น
เห็นบ่ เห็นบ่
เห็น
เห็นบ่
ไม่เห็น
เห็น
ส่องเขาเลย ส่องเลย เออ ເອົາສ່ອງປະ ບໍ່ປິດ ມື່ນ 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 ສ່ອງມັນກໍເຫັນມັນ
ไม่มีตัวพี่ต่างๆ
ໃຊ່ ຂໍພອນເດີ.
เล็กๆ ขนาดเนี้ย นี่ตอนเนี้ยนะ ไม่รู้กี่สิบล้านเนี่ยราคา
ອ້າຍຫອບຄວາມຊ້ຳມາແຕ່ລະນ້ອງ
ນອບອາບຸນ
มันเดินตลอดนะ ไม่นั่งรถนะ พระนะ
อ๋อ
เดินทั่วประเทศไปถึงอินเดียนะ
อันนี้นะ ไปถึงอินเดียเลย
ไปถึงอินเดีย รอบพม่า อินเดีย ไม่ขึ้นรถ
อ๋อ
ทางไหนเอานั่ง เราอยากจะเดิน จะเดินไม่ไหว
<laughs>
แรงก็จะเดินไม่ไหว
ไป
หอแก้วมุกดาหาร
ไป สถานที่แรกพี่น้อง พามาเที่ยวหอแก้วมุกดาหารนะ
เที่ยวไปเรื่อยๆ
สูง ໄປເບິ່ງເລີຍ. ອ້າວ ຕາຢູ່ພຸ້ນບໍ່? ບາຍບາຍ.
ศาสนา เดี๋ยวขึ้นลิฟต์แล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
ขึ้นลิฟต์ครั้งแรกเนาะ
เคยไหม เคยขึ้นหรือยัง
ไม่เคย
ไม่เป็นลมนะเนี่ย
อันนี้สวรรค์แท้เลย ต้องขึ้นสวรรค์ นี่แหละก็ว่าขึ้นสวรรค์
ได้ขึ้นสวรรค์ของแท้ ກົວປວດ ບໍ່ຮາກ ບໍ່ຮາກ.
ขึ้นสวรรค์แท้ๆ เลย
ມາຮອດແລ້ວ หอแก้วมุกดาหาร
จะเห็นประเทศลาว เห็นตุมลีเลยเนี่ย
ເຫັນຕຸມລີແລ້ວບາດນີ້
ขึ้นมาใกล้
ຈະເຫັນຕຸມລີແລ້ວບາດນີ້
ຕຸມລີແລ້ວ ຄິດຮອດບ້ານແລ້ວ.
ມາພີ້ເດີ ມາຖອດເກີບ ຖອດເກີບໄວ້ທາງພີ້. ນີ້ຈະມີບ່ອນ ຈະມີບ່ອນໄວ້ ກໍຈະມີບ່ອນໄວ້ ບໍ່ໃຫ້ຫຼວງຕາເພິ່ນອອກກ່ອນ ຢ່າຟ້າວ
ມາ
ໃຫ້ຫຼວງຕາອອກກ່ອນ. ໄປ ເອົາມາໄວ້ນີ້ ເອົາໄວ້ເປັນຊັ້ນຂອງໃຜຂອງມັນຈື່. ໂອເຄ ໄປ ປົດເກີບ ນິຕາກໍປົດເກີບລູກ ຖອດເກີບເລັວ.
มีหลายชั้น ไว้ชั้นไหนก็ได้
ເອົາໄວ້ເລີຍ.
ชัด
ເຂົ້າໄປ ເຂົ້າໄປ.
รัฐบาลให้บัตรพิเศษ ไปเที่ยวฟรี
ครับ ครับผม
ไม่ให้อะไรเลย
ผู้ใหญ่ 9 ครับ
ผู้ใหญ่ 9 3 9 27 ใช่ไหม
10 9 หรือ 10 9
270 บาท
เดี๋ยวก่อนไอ้พวกที่เป็นลมอะระวัง
ให้น้องเจ้าหน้าที่แนะนำขอขึ้นลิฟต์นะคะ
โอเค ไม่มีบางคนเป็นเมารถ
ไม่เมาเนี่ย
เมาลิฟต์ไม่เมาแล้ว ไม่เป็นไรเราใจดี
ใช่
กินเชียงกันเลย นิต้ากินไม่อยู่แล้วเนาะ ฮะ
กินไม่หยุดพูดไม่หยุด
รองเท้าก็ไม่ใส่ อ๋อใส่ไม่ได้
ได้ครับรอบละ7,000ครับ
ยังนะ
ยัง
แต่ว่าสามารถขึ้นชมได้หมดแค่4ชั้นเท่านั้นค่ะ จะมีชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่6และชั้นที่7นะคะแต่ว่าลิฟต์จะขึ้นไปที่ชั้นที่6ค่ะ ชั้นที่7ต้องเดินบันไดขึ้นไปนะคะเป็นชั้น
สูงสุดชั้นที่7ใช่ไหม
ขึ้นไปชั้น6ก่อนแล้วก็เดี๋ยวขึ้นชั้น7ถ้าชมวิวชั้น7
ใช่ก็ชั้นชมวิวคือ6ค่ะชั้น7ชั้นไหว้พระ
อ๋อโอเคครับได้
ก็เลยแนะนำให้ขึ้นชั้น6ก่อนได้บันไดชั้น7ไหว้พระเสร็จแล้วลงมาชมวิวชั้น6แล้วก็ลงมาชั้น2
ขึ้นไปชั้น6ก่อนครับ
โอเค
เชิญครับ
มันทานแล้ว เดี๋ยวฉันไปที่หลังไปก่อน
ไปขึ้นก่อน
ใช่
เจ็ดคนเจ็ดคนขึ้นไปก่อน
เข้า
เข้าเลยเข้าเลยเดินเข้าไป
ไปเด้อ
มามามาเข้ามาเลย ไปไปไปด้วยเจ็ดไปนะ
ฮอดแล้วบอ
กี่คนละ
ยังไปอีกไปอีกได้คนนึงนะ
ไปคนหนึ่งอะ
ใช่ไปก่อนโอเคไปไปไป อย่าลังเลอย่าลังเลอย่าน้อย
เลย
สารที่พวกเมารถนะ นี่ที่เมารถว่าเขา
แก้วตาแน่เนาะ เพิ่นว่าเพิ่นย่านบ่
น้องเป็นยาน
ย่านบ่
โอเคย
บ่เคยขึ้นลิฟต์เนาะ
เลย
มันเหมือนเรายืนนะเนี่ยธรรมดานะ มันแค่
วู้
ปุ๊บเดียวจะวิวข้างบนนั่นแหละ
ติ้งอยู่เทิงแล้วบัดนี้ เอาลองเบิ่งจังน้อย
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวกรุงเทพสูงกว่านี้
เดี๋ยวไปกรุงเทพแม่งสูงกว่านี้
นิต้านิต้ายืนสิ
ยืนให้ลูกเอ้ยเมื่อยเด้ เอ้ยเมื่อยเด้อเอออย่าให้อุ้มตลอดเออ คนละฝากครับไปเข้าไปเข้าไป อยู่เจพี่ เข้าไปอยู่ข้างพี่
ใกล้ๆกันเลยมาใกล้กัน
ข้างพี่โอเค
นายเลข6 1 2 3 4 5 6โอเค
ปิดก่อน
ยืนปิดหน้าซิวออก
ไม่เป็นไรโอ้ยยืนธรรมดา
โอเค
ບໍ່ເຫັນ ເຮົາຮອດເທິງແລ້ວ.
ອ້າວ
มองอย่างเนี่ย เห็นไหม มันขึ้นแล้วเนี่ย วืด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 
ລອຍເປັນຈັ່ງໃດລູກ?
ເປັນໃດລູກນີ້ ຂີ່ລິບເປັນຈັ່ງໃດ?
ຄັກຕາເປັນไง?
ຄັກບໍ່?
ມ່ວນບໍ່?
ມ່ວນບໍ່?
ມ່ວນບໍ່ລູກ?
ຮະ ຫຼວງຕາພາມາມ່ວນບໍ່? ມ່ວນ.
ช้านะ ลิฟต์ที่นี่ที่โน่นปึ๊ดเดียวนะ ถึงแล้ว โอ้ หลวงตานี่หงอกมากเลย
ดูหลวงตายังแข็งแรง หน้าตายังหนุ่ม
อะไร เปิด อ้าว
ถึงแล้ว
ไป ไป
ไป
ไป ไป
ไปเลย สวัสดีครับ
โอเค
เชิญ
ไปฮะ
โอเค ดูวิวไป เดี๋ยวจะลองขึ้นไปดูชั้น 7
ไป
ชั้น 7 ไม่ใช่ต้องขึ้น ไม่ ตอนนี้ดูเขาให้มาถึงชั้น 6 ก่อน จะดูชั้น 6 แล้วต้องขึ้นอีกเหรอ เขาบอก
เดินขึ้นใช่ไหม
ขึ้นลิฟต์หรือเดินขึ้น อ๋อ
ชั้น 7 เดินขึ้น ไป
มานี่ มานี่ลูก
ดูวิวเมืองเขาก่อน
ไปแล้ว
ดูพระใหญ่ก่อนเนี่ย แม่น้ำโขงเห็นไหมเนี่ย นั่นน่ะ นั่นตุ้มลี นั่น นั่น นั่น
<laughs> ตุ้มลี
ตุ้มลียัง น่ะ หลวงพ่อใหญ่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม
ย่າງຕາມຫຼັງ.
ใกล้ๆ ตุ้มลีอยู่แถวนี้แหละ ตุ้มลี
โอ้ อันนี้ส่องกล้องนี่
เดี๋ยวไปชั้นนั้นแหละ
อ๋อ อันนี้ผมเคยมาครั้งหนึ่ง
อันนี้เขาทำเสร็จสวย ฉันมาสองสามเที่ยวแล้ว
อ๋อ
ຂາສັ້ນ.
ຂາສັ້ນ ເປັນຈັ່ງໃດ? ໄປຍ່າງ ຍ່າງຕາມຫຼັງ ຍ່າງຕາມຫຼັງຫຼວງຕາ.
แม่ มาแน่ มาดูแม่โขงเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
ໄປ ຍ່າງໄປ ໄປ ຍ່າງໄປຕາມຫຼັງ.
ມາແມ່ ຖ່າຍຮູບ.
ไหนพวกนั้นไปขึ้นชั้น 7 แล้วเหรอ
น่าจะขึ้นชั้น 7 แล้วครับ
เนี่ยแม่
ย่າງກໍໄດ້
บันไดที่พวกเจ้าเคยมา
จูงแขน ฮะ จูงแขนเอาก็ได้ เออ
ມັນຈະຍ່າງເອງ.
ເຫັນບໍ່ ງາມບໍ່?
ງາມແຮງ.
ງາມບໍ່?
ไปกินข้าวอยู่นู่นนั่นน่ะ
อ๋อ ครับ
ไหนที่มาเคยเดินเล่นตอนมางวดก่อนครั้งแรกอะ ที่ไหน ตรงนั้น
นครพนม.
มุกดาหารก็มา
สุวรรณเขตเคยมา
ພຸ້ນເດ້ ເຮົາໄປພຸ້ນເດ້.
ແນ່ ຢາກເບິ່ງນີ້.
วิวสวยอยู่
ວິວ.
แต่แม่โขงเรานึกว่าแม่โขงจะสูง กลับมาตื้นตันแค่นั้น
ພຸ້ນສະພານ ສະພານມິດຕະພາບໄທລາວ. ເຫັນບໍ່? ຂົວ ສະພານບ່ອນຂົວບ່ອນເຮົາຂ້າມມາ ເຫັນບໍ່?
ເຫັນ.
ໂອ້
ແຕ່ເບິ່ງ
แม่โขงตรงนี้จะใหญ่หน่อย บางแห่ง
ຮະ?
ມາເບິ່ງແບບນີ້ຄືໄກໆ.
ເບິ່ງແບບນີ້ຄືໄກໆ. ພຸ້ນແຫຼະ ປະເທດລາວຢູ່ຟາກພຸ້ນແຫຼະ. ປະເລີຍ ປະໃຫ້ນິຕາຍ່າງ. ຍ່າງລູກ.
เดิน เดิน อ้าว
ຍັງເລີຍ
สวยนะ วิวเมืองลาวนี่สวยมากเลย
ມີແຕ່ພູຜາ.
ถ้ามีกล้องส่องไปจะเห็นตุมลีเลยเนี่ย
ຕົກແລ້ວລູກ.
อีกหลายร้อยกิโล
ຍັງ ມັນຍັງແວ່ນ.
ຍັງ ຊັ້ນເທິງ ຊັ້ນ 7.
เนี่ย อยากจะเห็นให้ชัดก็หยอดเหรียญ มันจะมีนั่นมา
ຕ້ອງມີຫຼຽນ. ໂອ້ ຫຼຽນເຮົາບໍ່ໄດ້ເອົາມາເນາະ.
ไม่ได้แตก
ไม่รู้ว่ากี่เหรียญ 10 บาทเนาะ.
เอ็งขึ้นชั้นบนแล้ว
ใส่เหรียญ
ขึ้นแล้ว ก็ขึ้นไปก่อน เขาให้ขึ้นก่อน ไปไหว้พระก่อน
ไม่ ชั้นมาชั้น 6 เนี่ย
ไม่ ชั้น 7 ขึ้นไปไหว้พระก่อน
ก็นั่นแหละ เดี๋ยวขึ้นไป
อ๋อ นี่ไงเหรียญ 10
เหรียญ 10
ไม่ใช่กี่บาทเนี่ย
10 บาท.
ธิดาวาสนามาดู
ມາສ່ອງເນາະ.
ส่องวิวดูใกล้ๆ ส่อง
ມາ ເຂົ້າມາສ່ອງເບິ່ງ.
ส่องเบิ่งหน้าสะหวันนะเขตเนี่ย ฝั่งสะหวันนะเขต
นี่ ເອົາຕາໃສ່ນີ້.
เอาตาใส่นั่น ส่อง
ເອົາເຂົ້າໄປ.
ส่องไป ส่องดู
ສ່ອງເບິ່ງ ເອົາເຂົ້າໄປຈ້ຳໆໂລດຕານັ້ນ.
เห็นไหม ก็กดไป หัน
ເຂົ້າໄປ ເຂົ້າໄປໂລດ ເລັວໆ.
นั่งเอาตาเข้าไป
เห็นไหม
เห็นปะ
ເຫັນບໍ່?
ไม่ต้องกดลุง
ไม่ต้องกด
3 นาทีต่อครั้ง เห็นปะ
ເອົາ ໝູນ ໝູນ ໝູນ.
เห็นฝั่งโน้น
ເຫັນບໍ່? ເຫັນບໍ່?
ເຫັນ.
ເຫັນບໍ່?
ไม่เห็น
ເຫັນ.
ເຫັນແລ້ວ. ເບິ່ງ ເອົາເບິ່ງໄກໆ ເບິ່ງຫຼາຍໆມຸມ ເອົາເບິ່ງ.
เบิ่งไป ให้วาสนา
ງາມບໍ່?
วาสนาดูบ้าง
ເອົາວາສະໜາເບິ່ງດູ.
ທິດາ.
ເຫັນບໍ່ຂົວນະ?
ไป
ງາມເດ້.
ງາມບໍ່?
ໂດຍ.
ເອົາເບິ່ງ.
นิต้า นิต้ามาดูนี่น่ะมา
ນິຕ້າມາເບິ່ງພີ້ລູກ. ເຫັນບໍ່? ງ່ຽງໄປກໍໄດ້ ງ່ຽງໄປງ່ຽງມາ ໝູນກໍໄດ້.
หมุนอยากจะดูตุ้มลี มองไปนั่น
ເຫັນບໍ່ຕຸ້ມລີ?
ເຫັນບໍ່?
ไม่เห็นดอก
ງາມ.
ແຍະໄປເບິ່ງດູຂົວພຸ້ນ ຜູ້ໝູນໄປ ໝູນໄປໃນເມືອງເພິ່ນພຸ້ນ ໝູນໄປໂລດ. ຈັ່ງໃດ ຄັກບໍ່? ໂອ້ ຊັ້ນເທິງ ບໍ່ໄປຖ່າຍຊັ້ນເທິງ ວິວງາມ. ໄປຖ່າຍຊັ້ນເທິງ.
ງາມ ໄດ້ແລ້ວ.
ໄດ້ແລ້ວບໍ່? ຍັງບໍ່ໝົດເດ້ນີ້. ເອົານິຕາເບິ່ງ ນິຕາ.
ນິຕາ ເອົາ ອຸ້ມ ອຸ້ມນ້ອງ
ອຸ້ມນ້ອງເບິ່ງດູ.
ປາກຈິງຂວດ. ເອົາ ອຸ້ມສ່ອງເບິ່ງອີ່ຫຼ້າ.
ເອົາສ່ອງເບິ່ງລູກນີ້.
ສ່ອງ ສ່ອງ
ເອົາສ່ອງນີ້ ນີ້ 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 ເອົານີ້ ສ່ອງນີ້ລູກ.
ສ່ອງຕາ ສ່ອງຕາ.
ສ່ອງເຂົ້າເລີຍ ສ່ອງເລີຍ. ເອົາສ່ອງປະ ບໍ່ປິດ. ມືນ ມືນ ມືນຕາລູກ.
ມືນຕາເລີຍ.
ບໍ່ແມ່ນແນວນັ້ນ ເອົາຕາຈຸໃສ່ນີ້. ມືນຕາ. ເຫັນບໍ່? ຜູ້ແນມ ແນມ ເຫັນບໍ່? ເອົາແມ່ນິຕາເບິ່ງເນາະ.
ເບິ່ງ.
ໄອ້ບອລເມກໄອ້
ເຫັນຂົວ ອ່ະ ຂົວມັນຄືຢູ່ໄກໆ ຢູ່ໃສຂົວ?
นั่
ນຕິ
3 นาที ไปเบิ่งไปจะหมดเวลา
หมดยัง อันนี้หมดยัง
อยู่ชั้นบนมีไหมครับ
อันเนี้ยเหรอไม่มี
ครับ ไม่มี
มีแต่พระอย่างเดียว
อ๋อ
ໃສ່ ໃສ່ອັນນັ້ນ
มันจะได้ 3 นาที
ສ່ອງກ້ອງຈັ່ງເຫັນບໍ່? ໃສ່ເງິນຈັ່ງເຫັນບໍ່?
ແມ່ນ.
ไม่ใส่เงินจะเห็นได้ไง
หยอดเหรียญ
ໂອ້ ນັ້ນເນາະ.
ส่องเบิ่งว่า ส่องเบิ่งบ้านเจ้าที่ตรงไหน เมืองนองน่ะ เมืองนอง นิต้า นิต้าดูเร็ว
มีหยัง คักบ่ ใส่ไปเลยเห็นใกล้ๆแม่นบ่
อ้าว
มาเก็บ
เห็นเฮือนแพเมืองฟ้าเด้
เห็นหมด
แก้วตามาดูนะ
เอาแก้วตาเบิ่ง แก้วตามาส่องเลย
อ้าว คือว่าใกล้ๆ
ส่อง เอาตาใส่นี่
ตาตรงนี้ มองดูเบิ่ง
ว่าคือว่าใกล้ๆเนาะ สะหวันนะเขต
นั่นน่ะ
ส่องมันก็เห็นมันน่ะ
หมุน
ใช่
บ่หมุน จักก็ส่องตาไปสิ ใส่ตา
เอาตาเข้าไป เออ
เห็นไหม ในบ้านมาดูวิวนี่หน่อย
อันนี้บ่เห็น อันนี้มันสิบังตา เออ ไปทางนู้น เอาเข้าใกล้ๆตานะ จุๆ เออ
สะพานเปล่า
โอเค
เห็นบ้านตัวเองบ่
คักบ่ เอาในบ้านส่องเบิ่งดูในบ้าน
ในบ้าน
เห็นบ่ตุ้มลีเนี่ย เบิ่งดูนั่น
ตุ้มลีคงหายแล้ว
เห็นบ้านตุ้มลีบ่ เห็นบ่
โอ้ เห็นฮอดลูกเลย
ฮะ เห็นฮอดหยัง
บ้านตุ้มลีบ่เห็น
เห็นบ่ฮอดขัวนะ
เห็น
ขัวเฮามานะ ส่องเบิ่งดูในเมืองเพิ่นน่ะงามบ่นี่ ในเมืองนี่ วิวเลาะแคมของนี่
อ๋อ
มันตั้งไม่ถูกหลัก มัน
ครับ มันติด อ้าว นิตา มาหาหลวงตา
โอ้ย เราตาบอดไม่เห็น ไม่ชัด แม่ของ ใครยังไม่มาเห็น ไอ้ยังไม่ดู มาดูมา ขอให้ดู เข้ามารุ่นหลัง ยกดู ตุ๊กถ่ายใช้กล้องไว้
ใช้กล้อง
ไปอีก เดี๋ยวดูต่อ เดี๋ยวคนชุดหลังเดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระข้างบนไป
โอ้ เห็น สวย
โอเค โอเค
ให้หลวงตาเพิ่น
ย่าง ย่างตา
ไปก่อน
นิตามา นิตา เนี่ย นี่ที่จะมีงานช้างที่สุรินทร์เห็นไหมนี่
อ๋อ
แต่วันนี้ ปีนี้มัน แต่ก่อนเขาบอกวันที่ 15 สุดท้ายเลย เลยไป 22 เราอาจจะได้มาเห็นนิดหน่อย
อ๋อ
เนี่ย ตอนแรกก็เป็น 200-300 เชือกเลยช้าง
ช้างหลายเนาะ
ติดบ้านฉันเนี่ย
สุรินทร์
หลายที่สุดในประเทศไทยเลย
นั่นแหละ เป็นแหล่งช้าง ช้าง ได้เห็นอยู่ แต่มันอาจจะไม่เห็นมากอย่างนี้
การชุมนุมช้างครั้งใหญ่ ครั้งแรกของจังหวัดสุรินทร์ สาวสุรินทร์ถิ่นเมืองช้างใหญ่ บ่อนนั้นวาสนาฮ้องเพลงแล้ว อ้าว แม่นิตา ย่างเอา
บ่ไหวก็ต้องไหว
ไม่ไหวก็ต้องไหว ไป ไปไหว้พระเด้อ ไหว้พระ
เดี๋ยวไหว้อย่างเดียวพอแล้ว เดินอ้อมขวานี่
เดินอ้อม นบมือ ไป ตามเพื่อนไป
อีร้อยอีร้อยอีร้อยมาไหม
พฤหัสบดี
อย่าไปเอาลูก
มามา มาพี่ลูกมาไหว้
ไหว้พระไป
ไปพระ
นบไปแต่ละองค์นี่นบนี่
มาขอพรมาลูก
นี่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 
นี่ขอพรมา
องค์นี้นบแล้ว
มา
นบขอพรเด้อ
เออบ่นั่งก็ได้ลูก
ไปค่อยๆขอพรเด้อ
อธิษฐานขอพร ประจำวันแต่ละวันวันพฤหัสวันพุธ
มา
มาทางนี้
มาเออมา
ไปลูก ไปยัง ไปครึ่งๆเลยครึ่งหน้าเลย
หาลองดูกา
ให้หลวงตาเพิ่นพาไหว้ นี่ตานบเลยไหมลูกนบไว้
ตานกพระเด้อตา
มาพี่ลูก
ไปลูกไป นบลูกนบ ได้นบไหม นบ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 เอ้ยได้ไหม
นี่ใครจะเสี่ยงดวงเนี่ย เกิดวันไหน ยกมือได้ไม่ต้องนั่งก็ได้
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นิต้าทุยังนิต้าทุ
กราบ3 บาท
นิต้ากราบ
กราบนั่งลงหน่อย
กราบสามครั้ง
นั่ง กราบเลยลูกไหม3 บาทเร็ว
งานได้อีร้อย
กราบเร็ว
ถูย่านี่
นิต้ากราบ
ถู ถู
ต้าเก่งนะ
ถูสามเทื่อลูก
สามเทื่อลูกสามเทื่อ
ขอพรหลวงพ่อ
ขอพรไหมนั่งดีๆ
อยู่เย็นเป็นสุข
ขอพรนะแม่ ขอพรนะเพิ่นแหละขอพรยัง
นี่เซียงซี่เบิ่งลูก
เนี่ยองค์เนี้ย
ถึงกัน
มันแท้เลยเงินแท้
อ๋อ
สาธุเด้อเสี่ยงโชคเสี่ยงชะตา
เงินผสมทอง
สะเหล่าบอกว่าสะเหล่า
สะเล่าให้ออกก็ได้สะเล่าให้ตกออกอันหนึ่ง
สะเหล่าบริจกเอา
เนี่ยเอาหัวแล้วจับมาเลยไม่ต้องไปนั่น
เจ้าอันหนึ่ง
เลขเท่าไหร่ เลขอะไร
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
เอาแม่เลือกเอา ยกใส่หัวแล้วก็จับเอา สิถึงเลขยังใส่นี่
ไปทางหัว จับเอาหนึ่ง
ไปที่หนึ่งพยากรณ์
เลขยัง เลขสาม
เอาธิดา
ธิดาเลขยังธิดาเอา
เสียง จับเอาหนึ่ง
ได้เลยไม่เห็นอะไรเลยเนาะ
ประตูกำลังปิดนะ ไม่ได้ถ่ายรูปสำเนาะ อย่าเนาะเอาเช็ด ตกใจแล้ว
สองสาวนี่เจ็บหัวเลยขี่ลิฟต์
เจ็บหัว
ปวดหัว
ไม่เห็นมีอะไร โอ้
ขึ้นลิฟต์แล้วปวดหัว
ปวดหัว
สองแล้วทำไมไม่เปิด ไม่เคยขึ้นอย่างนี้แหละ เคยขึ้นแต่ภูเขา
นิตาไม่ได้เป็นอย่างนี้นิตาเนาะ
นิตาไม่รู้สึกหรอกเด็กๆ เด็กๆเขาไม่เป็นไรหรอก
ไป
ไป
ไปเอา มามาลูกมา
อ้าวนิตาพูดมีคนนี่นิตานี่ เห็นว่าผู้หินลายเลยนี่ผู้
อ้าวมีชั้นสองเมื่อกี้ลงมาชั้นสอง
อันนี้ชั้นสอง
สองเราต้องลงชั้นหนึ่งไปดิ นี่มานี่มาลงเนี่ย
เอาทางลงชั้นหนึ่ง
อ้าว
ลงผิดทางไป
มาพี่มามาพี่
ไปลูกไป
มา
ไปแล้ว
ลงลิฟต์อีก
เดินลง เฮ้ยบนิตา อู้จระเข้นะ
ปั้นนะนี่
นี่งู
เห็นบ่
โอ้ของแท้
ของแท้ได้นี่
สตาฟเอา
นี่ของแท้เลย
จับมาฆ่าแล้วก็ตากให้ ฉีดยานี่งูงูใหญ่ งูนี่กลืนคนเนี่ยพระเจ้าเนี่ยเอื้อเดียวหมดเลย
อันนี้งูเหลือมนี่จระเข้ เห็นบ่ ไปเลาะ ไปแล้วจะถ่ายรูปกระถ่ายนี่บนผมไป ไป นบรถ ไปย่างไปย่างไปหาเพิ่น
นะ ธิดานี่ไม้นะไม้ฟืนที่เจ้า จุดไฟ หุงต้มอ่ะพอมันนานนานเข้าเป็นล้านล้านล้านปีมันกลายเป็นหิน ไม้กลายเป็นหิน ไม้ทุกชนิดอยู่นานๆไปเห็นไหมเนี่ยเป็นท่อนๆมันกลายเป็นหิน
นิตานิตา
ไม้กลายเป็นหิน
ไปย่างไป
มามา
ย่างส้ม อันนี้ไม้กลายเป็นหิน หลายล้านปี ได้จับได้ไป
ใครอยากจะนวดฝ่าเท้าให้ยืนเหยียบนี่ เนี่ยบ้านเจ้ามีอยู่นะนี่
อันนี้เขามาอันไทยแຕ່ກີ້ເນາະ
สมัยโบราณ
สมัยโบราณล่ะนี่
ไม่มีแล้วนะ นี่เขาเนี่ยเป็นพันปีเนี่ยพวกเนี้ย
อ๋อ
สมัยบ้านเชียงสมัยนั้น
โอ้ย
ของพันปีเนี่ยประวัติศาสตร์คนรุ่นแต่ก่อนเขาไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเครื่องพวกเนี่ยเห็นไหมพวกเจ้าก็สวยเนี่ย เนี่ยพวกเนี้ยเครื่องมือ
อ๋อ
เครื่องมือผ่าสมัยพันปีก่อนนะ
ครับ
เนี่ยเขาขุดเจอโบราณเห็นไหมเนี่ย พวกเสียม พวก
โบราณ
มีด พวกอะไร ขวาน พวกอะไรโบราณเนี่ยของพวกเนี้ย ไม้
ของโบราณหมดเลยเนาะ โล่ไม้โบราณ
ของโบราณเห็นไหม โบราณ เขาไม่ให้โล่มา
สามสาวมานั่งไว้
ไปนั่งไว้ ถ่ายรูปไป
สามสาวมานั่ง
ของกองอันนี้ โอ้ โบราณจริงเลย
โอ้ นี่ต้าถ่ายรูปเลยเนาะ เออ ไปถ่าย ถ่ายไป ถ่ายไป เนี่ยของพวกเนี้ย
ยิ้มงามเด้อ หนึ่ง สอง สาม
ยิ้มงามลูกพี่
นี่ตายิ้มสิ ยิ้ม เออ
โอเค
เห็นไหมเนี่ย เครื่องดนตรี ตุ้มดังตุ้มดังตุ้มดัง หน้าที่ใส่วัวเนี่ย
อ๋อ มีครบหมดเลย โอ้ ภาษาบ้านผมเรียกว่าแง็บ <laughs> อาศัยตุ้มกบนะฮะ
นั่นแหละ ใส่นะ ไอ้เครื่องที่วาสนาใส่ข้าว ใส่ข้าว
ตรงนั้นครับ น่าจะอันนั้น
เออ นั่นน่ะ ไม้ก่อนก็เหมือนกันแหละ
ครับ
โบราณไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก แยกย้ายกันไป เนี่ย ฟืมพวกเครื่องธิดาที่เนี่ยที่เจ้าทำผ้าซิ่นเนี่ย ส่งเสียงดัง ใส่สีผสมสีแล้วก็เป็น
แกอยากถ่ายรูป
เนี่ยกระสวยโบราณเนี่ย สมัยนี้หานะ
อ๋อ นี่เขาเรียกกระสวย
สวยที่เขา
ครับ ที่ถักทอผ้า
กวัก กวัก นะ ธิดา
ธิดามาพี่ ธิดา
เครื่องมือเจ้าเนี่ย เจ้าทอผ้าเนี่ย เครื่องมือโบราณเนี่ย เห็นไหมเนี่ย สวยพวกเลย เขาทำเครื่องไม้ นี่เขาเรียกอะไรนะ ภาษาไทยเนี่ย
ฟืม อันนี้เขาเรียกฟืม
แน่ๆ นี่เขาเรียกที่
อันนี้
ภาษาหมดละ ฟืม ฟืม
ฟืมทอผ้า
ฟืมทอผ้า
อันนี้เขาเรียกว่าฟืม
เนี่ย ดูดาบ เครื่องมือรบสมัยโบราณ
สมัยเก่า
หอก สมัยก่อนเขารบกันแค่พวกนี้แหละ หอกดาบทิ่มหากัน ส่วนมากใช้ทำจากสำริด
อ๋อ
สำริดเนี่ย เครื่องทองสำริดเนี่ย
ครับ
ภายในมี
นั่นเป็นรุ่นเก่าหมดเลยเนาะ
หีบเก่า
หีบเก่า ของเก่าแก่โบราณ
โอ้ มีราคาเนี่ย เรามันมองเป็นของเก่าๆ เลย
ครับ
หีบเหล็ก ตู้เซฟ
อันนี้สมบัติเลยเนาะ
ตู้เซฟนั่นแหละ ตู้เซฟโบราณ
<laughs> ตู้เซฟโบราณ โอ้ อันนี้ที่เมืองลาวก็มี แต่ว่าไม่ใหญ่ขนาดนี้
มีทั่วโลกทุกประเทศอะ
ครับ
ของโบราณยิ่งเขมรยิ่งเยอะเลยพวกนี้
อ๋อ
สำริด ทำสำริด
ของโบราณ
โบราณ เสี้ยนหมากโบราณเนี่ย จะกินหมากทีแหม เรื่องหมาก สวยจังครับ แสนหนึ่งขนาดเนี้ย แสน 200,000 บาทเนี่ย
โอ้โห
เฉพาะเล็กๆ ขนาดเนี้ย นี่ตอนนี้นะ ไม่รู้กี่สิบล้านเนี่ยราคาเนี่ย
อันนี้เนาะ
โบราณ
โอ้ อย่าลูกอย่า เพิ่น นี่มันของยักษ์ของใหญ่ ของโบราณดั้งเดิม ไป ออกเลย บัดนี้เฮาก็สิได้เดินทางออกจากหอแก้วมุกดาหาร บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิพาจะไปไสต่อ เพิ่นสิพาเลาะเลย เลาะเลียบเลยเนาะ
เนี่ยมาดูเงินกีบลาว ใครยังไม่เคยเห็นโบราณกีบเงินไทย
นี่ นี่มาเบิ่งเงินกีบ เงินกีบ เงิน
ไทย กีบ
ของลาว
ลาว
ของลาวของไทยนี่เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่เงินกีบลาวนะ เด้ ใบลุ่มใหญ่ๆ นะ ใบลุ่มใหญ่ๆ นะ
เจ้าเกิดไม่ทันแล้ว
นี่ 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 ตัวนั้นน่ะ เออ ใบ 1000 กีบนะ
นี่เงินเวียด
เงินเวียด เงินลาวครบเลย ไปลูกไป อย่าจับเด้อลูกเด้อ ไป ไป
ตอนนี้บางที 25 สตางค์นะ กลายไปแลกของใหม่ได้เป็นแสนนะ
อ๋อ
เนี่ย พวก 25 เซนต์ 2 เซนต์โบราณตอนนี้ บาทหนึ่งที่แลกได้เป็นพัน หลายพันอยู่
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับ พ.ศ. นั่นใครเก็บของเก่า
ที่เขาเอาลงเฟซเนาะ ตามหา
นั่นแหละ นี่แหละ แต่ต้องขึ้นกับ พ.ศ. ด้วยนะ
เหรียญนี่เนาะ
อย่างหนึ่งได้เป็นล้านเลย
ถ้าใครมีเนาะครับ
ใครมี แต่ใครอยากเก็บไว้ ใช้แล้วก็โยนทิ้งหมดนะ
<laughs> เงินรุ่นเก่าสมัย ร.9 ร.10 ไป ย่างตามหลังเพิ่น ไปเรื่อยๆ